สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเข้าใจตรงกันนะวันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าหวยมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสองออกแล้วออกตั้งแต่เมื่อวาน ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยเป็นเอกฉันท์นะครับว่า วรรคสองที่มีการยื่นไปตีความยื่นไปวินิจฉัยเนี่ยไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญชั่วคราวมาตราสี่ ดังนั้นถ้อยคำต่างๆก็จะมีผลบังคับใช้ต่อไปจนถึงวันลงประชามติวงเล็บถ้ามี ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเลยนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่วันพรุ่งนี้ศุกร์หนึ่งครับฤกษ์ดีหนึ่งกรกฎาคมตรงกับวันศุกร์ เราจะมีรายการพิเศษในช่วงเวลาของเข้าใจตรงกันนะเลยนะฮะ ครึ่งชั่วโมง จัดให้เป็นพิเศษจริงๆในชื่อรายการร่างรัฐธรรมนูญมีชัยประเทศไทยเดินหน้าหรือถอยยาว รายการนี้ออกอากาศจำนวนทั้งสิ้นสิบสามครั้งตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่เจ็ดสิงหาคมวันลงประชามติ ในจำนวนสิบสามครั้งก็แน่นอนแล้วครับไม่ได้ว่าติดต่อต่อเนื่องกันทุกวัน จะเป็นวันไหนอย่างไรบ้างท่านติดตามในรายการเถอะครับผมจะประชาสัมพันธ์เป็นระยะ เนื้อหาสาระและวิทยากร ก็จะไม่ซ้ำกันนะฮะเปลี่ยนแปลงไปแต่ละวันแต่ละวัน ซึ่ง เนื้อหลักก็คงเป็นเรื่องของตัวสาระในรัฐธรรมนูญ และก็ตัวบรรยากาศของการทำประชามติซึ่งกำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่ในความสนใจกันเวลานี้ พรุ่งนี้เทปแรกตอนแรก ออกอากาศท่านจะได้พบกับ ประเด็น เหลียวพม่าแลอังกฤษ ข้อคิดเรื่องประชามติ ซึ่งผมติดต่อแขกรับเชิญเอาไว้แล้วตกลงปลงใจสองท่านนะครับ คนหนึ่งเป็นนักหนังสือพิมพ์เป็นสื่อมวลชนอาวุโสมีประสบการณ์เชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศเป็นเวลานานนะครับไปเรียนอังกฤษมาด้วย จะมาเล่าสิครับว่าบรรยากาศการทำประชามติในอังกฤษเนี่ยเขาทำกันยังไง คุณประวิตร โรจนพฤกษ์นะครับจะมานั่งสนทนาในรายการ อีกคนหนึ่งนะครับเป็นนักเคลื่อนไหวเป็นนักกิจกรรม ที่สนใจเรื่องราวสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศพม่าอย่างใกล้ชิดต่อเนื่องยาวนานเช่นเดียวกัน มีความแม่นยำเหลือเกินนะครับว่าข้อมูลสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศพม่าในช่วงเวลาของการลงประชามติ รัฐธรรมนูญ หรือแม้กระทั่งในบรรยากาศของการเลือกตั้งที่เพิ่งจบลงไปนี่นะฮะมันเป็นอย่างไรมีแง่แง่มุมอะไรที่คนไทยควรทราบควรคิดบ้างคุณพิมพ์สิริเพชรน้ำรอบ จะมานั่งคุยกันตรงนี้ ผมเอาเรื่องอังกฤษเรื่องพม่ามาเป็นประเด็นแรกก็เพราะว่า ต้องการจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับได้รับทราบข้อเท็จจริงในเชิงเปรียบเทียบ ว่าไอ้คำว่าประชามติที่พม่าเนี่ยเขาทำกันแบบไหน เขามีสิทธิมีเสรีภาพ เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ถกอภิปรายวิพากษ์วิจารณ์เคลื่อนไหวกว้างขวาง หรือว่าเขามีการสกัดขัดขวาง เสรีภาพของประชาชนหรือไม่ อันนี้ก็จะได้รู้กัน ส่วนอังกฤษก็เนื่องจากมันสดสดร้อนๆนะครับท่านผู้ชมแล้วอยู่ในความสนใจ ในห่วงปีสองปีมาเนี่ย อังกฤษเขาเพิ่งผ่านกระบวนการ ประชามติสองครั้งใหญ่ๆครั้งหนึ่งก็เรื่องของสกอตแลนด์ซึ่งชาวสกอตเขาโหวตว่าจะอยู่หรือไม่อยู่กับอังกฤษต่อไปสุดท้ายคืออยู่ จบครับประเด็นนั้น มาถึงประชามติล่าสุดจะอยู่หรือไม่อยู่กับ อี ยู อ่ะสุดท้ายออกมาบอกไม่อยู่ เมื่อผลประชามติบอกว่าไม่อยู่เนี่ยนายกอังกฤษก็ต้องไป ซึ่งประกาศไปแล้วว่าตุลานี้ bye bye แน่นอนลาออกชัดๆนั่นคือนายเดวิดคาเมรอน เราก็จะมาเจาะลึกกันนะครับว่า ภายใต้บรรยากาศของการตัดสินใจแบบนั้นภายใต้บรรยากาศของประชามติของอังกฤษนั้น มันเหมือนหรือต่างกับพม่ายังไง แล้วบรรยากาศของการทำประชามติกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย มันจะละไม้คล้ายคลึงประพิมพ์ประพายไปทางไหน ไปทางพม่าหรือไปทางอังกฤษ นี่แหละครับเป็นข้อคิดที่จะได้จากรายการวันพรุ่งนี้ แล้วพอสัปดาห์หน้าตั้งแต่วันจันทร์นะครับ ก็จะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญ ทีละประเด็นทีละประเด็น วิทยากรที่จะเชิญมาเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านเนื้อเนื้อเน้นเน้น คุณสมชัยศรีสุทธิยากรกกตนะครับพยายามจะแสดงความห่วงใยไม่ต้องมาห่วงผมแล้วครับผมไม่กลัว เพราะผมไม่คิดว่าสิ่งที่กำลังทำมันจะไปผิดกฎหมายข้อไหน และผมก็มั่นใจว่าวิทยากรที่เราเชิญมาเนี่ย มีความรู้มีความสามารถมีศักยภาพ และมีจิตวิญญาณประชาธิปไตยเพียงพอที่จะรับผิดชอบต่อข้อมูลที่ถูกนำเสนอออกไป ช่องอื่นไม่มีอย่างนี้แล้วครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเวทีที่กกตเขาจัดสิบสามครั้งเอาไปออกทีวีเนี่ย ก็มีแต่คนบนเรือแป๊ะกับกปปส ที่นี่ที่เดียวครับพีซทีวีนี่แหละฮะสิบสามครั้งเท่ากันครั้งละสามสิบนาทีเท่ากัน กกตเนี่ยเข้าไปบอกว่าขอความร่วมมือนะครับแต่ไม่รู้จริงๆบังคับจำใจกันหรือเปล่าละ ให้โทรทัศน์ดิจิตอลโทรทัศน์ฟรีทีวีเข้าออกอากาศ แต่ช่องพีทีวีเนี่ยเป็นอิสระครับ ดังนั้น ประชาสัมพันธ์กันอีกทีนะครับมีที่นี่ที่เดียวยืนยันรับประกันคุณภาพเนื้อหาสาระครบถ้วนแน่นอนนี่ผมติดต่อนักวิชาการติดต่อนักเคลื่อนไหว ติดต่อนักกิจกรรมทั้งหลาย ที่มีบทบาทอยู่ขณะนี้หลายคนหลายท่านแล้วนะครับ หลายท่านก็ตอบรับกันมาแล้วเตรียมการจะนัดหมายกันกำหนดวันเวลากำหนดเนื้อหา แต่ว่าอุบไว้ก่อนครับท่านผู้ชม มันไปเปิดพืชเดียวแบบของกกตเขาไม่ได้ละครับของเราเนี่ย ต้องค่อยๆเดิน ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับพรุ่งนี้มีนัดกันที่นี่นะครับ